โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็มลาบแอคถูกกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามช่อง เอ็มลาบแอคทูด้วยนะผมก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็ 200 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะมันก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า 2-3 เดือนนี้นะผมก็จะงดทำคลิปไม่ได้ทำเลยนะเพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมพังนะครับหรือว่าหน้าจอแตกนะครับผมไม่กล้าทำคลิปเยอะหรือไม่กล้าอะไรเยอะนะครับตอนนี้ผมก็ออกมาบอกก่อนนะครับ ก็มาแป๊บเดียวนะสำหรับวันนี้ ก็มาบอกว่าตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ 200 คนแล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตาม 1-20 คนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเพชรแจกนะครับเป็น 50 บาทนะครับเป็นบัตรกรีน่า175 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหลักฐานตั้งแต่ 1 จนถึง 20 ผู้ติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าใครอยู่อันดับไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะสุ่มแจก1คนนะครับ ก็เอาหลักฐานมาได้เลยนะครับว่าคุณเป็นผู้ติดตาม 20 คนแรกนะครับ ก็มันมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องกำลับ ให้ไปถึง 300 ซับเร็วๆนะครับบ๊ายบายนะผมอย่าลืมกดติดตามนะเอ็มลับ X2 มุ่งหมายสู่ 300 ซับตะไคร้บ๊ายบาย